เห็ดตะไคออกเป็นหมู่เลยครับ เห็นบ่ นี่ ดอกแรกเด้อนี่ ดอกตูมงามๆครับ กำลังสิบานตัวนี้ นี่ดอกที่สอง กำลังพ่นดินขึ้นมาใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ดอกที่สาม มันหมานเลยครับ เช้านี้ครับ โอ้ ฝนแหม มาตกหยังยามนี้ คนกำลังเก็บเห็ดอยู่นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับ กลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับ สวัสดีตอนเช้ามืดครับ บรรยากาศดีดีครับ ตอนนี้อยู่ถนนอยู่ กำลังสิไปเก็บเห็ดครับนี่ พุ้นป่าอยู่ทางหน้าข่อยพุ้น จอดรถเปิดคลิปซื่อๆดอก <laughs> เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกเนาะครับ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่ครับ ออดแอดออดแอดออดแอดเนี่ยนะ <laughs> ไปครับ ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะครับ ว่าสิได้เก็บเห็ดส่ำใดครับ ช่วงนี้เห็ดกะกำลังออกหลายครับ มื้อนี้กะวันพุธที่ 20 เดือนสิงหาคม 2568 ครับ พิกัดอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เก็บเห็ดอยู่จังหวัดลำพูนเด้อครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับ ประเดิมดอกแรกเด้อครับนี่ เห็ดตะไคขาว ดอกตูมไหม แต่สะออนเนาะ นะ ดอกงามคัก อยากได้จังซี่หลายๆดอกเด้ครับนี่ <laughs> ไปลุ้นนำกันต่อครับ เห็ดตะไคขาวดอกตูมครับนี่ สองดอกเฮี้ยงกันเลย เห็ดตะไคเขียวครับ มีดอกเดียวหม่องนี่ เห็ดตะไคดอกบานครับ ตั๊กแตน พุ้น ดอกหนึ่งอยู่ทางหน้าข่อยพุ้น ดอกส่ำนี้ก็เก็บเอาคือเก่าครับนี่ ใบไม้ปิดดีคัก เกือบแม่นบ่เห็นดอกนี่ ดอกงามเนาะ กำลังสิบานเด้นี่ ดอกนี่ เห็ดตะไคดอกบานครับ หม่องนี้มันออกเป็นประจำเด้ครับนี่ ต้องมาส่องเบิ่งตลอด มายามใดบ่ผิดหวังเลยหม่องนี้ พุ้นนะครับ อยู่ทางหน้าข่อยมีบักหลายดอกเลย เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อนเนาะนี่ ดอกบ่งามดอก แต่มันก็เก็บได้อยู่ พุ้นนะครับ เห็ดตะไคออกเป็นหมู่เลยครับ เห็นบ่ นี่ ดอกแรกเด้อนี่ ดอกตูมงามๆครับ กำลังสิบานตัวนี้ นี่ดอกที่สอง กำลังพ่นดินขึ้นมาใหม่ๆเลยครับ นี่ครับ ดอกที่สาม มันหมานๆเลยครับ เช้านี้ครับ ดอกงามเนาะ เดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน ป๊าด ดอกนี้แหม ดอกงามเนาะ เบิ่งนี่ล่ะครับ มันถืกกิ้งกือกิน เห็ดตะไคดอกบานครับ โอ้ มีฮอดกิ้งกือ กิ้งกือมันกินขาเห็ดครับเนี่ย เห็ดตะไคเขียวครับ พุ้น อยู่ทางหน้าก็มีอีกดอกหนึ่งครับ ใบไม้ปกไว้ เอ้า ขามันถืกอิหยังล่ะนี่กิน คือสิแม่นกิ้งกือแล้วครับ เห็ดตะไคเขียวดอกบาน เห็ดตะไคเขียวดอกตูมครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกครับ โอ้ เสื้อกันฝนอยู่ใต้เบาะรถพุ้น ดอกตูม พ่นดินขึ้นมางามๆครับนี่ บางดอกก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ เพราะว่ามันฟ้าว มีคนมาเก็บคือกันครับ เสียงมอเตอร์ไซค์สองสามคันแล้วนี่ ก็เลยต้องฟ้าวเก็บเนาะ นี่แหละครับ ป่าเห็ดมันก็บ่ฮกเนาะ มันก็พอมาอยู่เด้ กลางค่ำกลางคืนก็ได้ มันเป็นป่าชุมชนครับ นี่เด้อ หม่องหนึ่งอันบริเวณนี้ออกดีคือกัน แต่ว่าต้องมาแต่เช้า มีบ่ล่ะ โอ้ ดอกนี้คือดอกน้อยแท้ สิเก็บเอาดีบ่ฮะ เอามันโลดเนาะ เสียดายไหม เพราะว่าปล่อยไว้ก็บ่ยังหม่องนี้ โอ้ย อย่าตกแฮงเด้อ คันตกแฮงคือสิได้กลับ คันบ่ได้กลับก็ต้องถ่าให้ฝนนั่นมันตกค่อยกว่านี้ก่อนนะ พุ้นครับ เห็นบ่ครับ เห็ดตะไคร้ขาวดอกบักใหญ่เลยครับพุ้นน่ะ ส่องไฟไปก็ขาวเปิ้นๆเลย โอ้ ดอกใหญ่อยู่เด้อครับนี่ ดอกกำลังบานงามๆครับ งามคักดอกนี่ โอ้ ฝนแหม มาตกหยังยามนี้ คนกำลังเก็บเห็ดอยู่นี่ พุ้นครับ เห็ดตะไคร้ดอกตุ่มสองดอกเลยครับนั่น ตรงนี้มันกะเคยออกประจำคือกันครับนี่ มาหาเห็ดยามใดนี่สิมาเบิ่งแต่หม่องเก่าเด้ ดอกตุ่มพอดีเก็บเลยครับนี่ งามอยู่ โอ้ สิบ่ได้อวยกลับซะบ่ฮึ ฝนตกแฮงอยู่เด้นี่ บ่แม่นว่าตกบ่แฮงครับ มันอยู่ในป่าซื่อๆ มันก็เลยเป็นคือทรงบ่แฮง เห็ดตะไคร้เขียวตัวนั้นครับ พุ้น ทางหน้าข่อยก็มีอีกสองดอก เดี๋ยวเก็บสองดอกนี้ก่อนเนาะ ย่างเก็บเห็ดจนฝนเซาตกเอาโลด นี่ครับ ป่าแรกเนาะครับ เดี๋ยวจะพามาป่าที่สองครับ มาเบิ่งนำกันว่าป่าที่สองสิได้เก็บเห็ดส่ำใดเนาะครับ ป่านี่บ่ค่อยได้มาครับ ลองมาเบิ่งกันนะ โอ้ ป่านี่ก็เห็ดตะไคออกดีคือกันครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้มาเท่านั้นล่ะ แก่งมานี่บ่เหลือ ตอนนี้ 6 โมงเช้าแล้วเด้ครับ แต่ว่าในป่ามันยังมืดอยู่แหม เลยบ่ทันปิดไฟ ทั้งฝนก็ตกกะพองนี่ อู้ ดอกนี้แหม ดอกงามๆเลยครับ แต่สะออนเนาะ ดอกเห็ดแหม สิกลับแล้วเด้ครับ บัดที่นี่ นี่ ผลงานเก็บเห็ดเช้านี้เนาะครับ บ่เต็มตาดอก แต่ว่าก็ได้หลายอยู่เด้นี่ ครับ เช้านี้คนกะมาเก็บเห็ดหลายอยู่เด้ เพราะว่าเห็นอันหลายคนแล้วเนาะ เพราะว่ามันกะช่วงนี้เห็ดมันออกหลายนะ ออกหลายแต่ว่าก็ต้องมาลุ้นในป่าอีกเด้ บ่แม่นว่าออกหลายแล้วสิได้เห็ดตลอดเนาะ เบิ่งอยู่ที่ว่าเฮามาทีหลังหรือว่ามาก่อนเท่านั้นล่ะ แต่ว่าถ้ามาก่อนน่ะมันก็จะได้เปรียบแน่ แต่ถามว่ามาก่อนแล้วเก็บเห็ดเบิดบ่ บ่เบิดเด้อครับ บางดอกเฮาก็อาจจะแนมบ่เห็นเนาะ เฮาฟ้าวแน่จั่งซี้ล่ะ ผู้อันเพิ่นมาหลัง คันแม่นเล็ดลอดตาจั่งสิได้ <laughs> มันๆ เห็ดตะไคครับพุ้นน่ะ ได้ยินบ่เสียงมอเตอร์ไซค์ เขาเจ้ามาเก็บเห็ด หอมๆ ครับ เบิ่งแน่ล่ะ แต่สะออนคัก เก็บเห็ดไปอยู่ดีๆ ฝนก็ตกแหม ตกแล้วมันเป็นบางช่วงที่มันตกแฮงอยู่เด้ ว่าสิย่างลงมาหารถแล้วล่ะ บัดทีนี้มันก็เลยค่อยๆแล้ว บางแน่แล้ว บัดนี้ก็เลยหยุดตก ก็เลยหาต่อ บัดนี้ก็เลยมาอีกป่าที่สองครับนี่ นั่งพักอยู่นี่ล่ะ ป่าที่สอง ป่านี้คนก็เข้าเป็นประจำคือกัน แต่ว่าแฮ่งบ่ค่อยได้มานะ ไปอีกป่าทางหนึ่งครับ แต่ก็ใกล้ๆกันหั่นล่ะครับ <laughs> เอา สิขอตัวเมือบ้านละเด้อครับ บัดทีนี้มันอันนั้นแล้ว มันแซะ มันสิ บ่แม่นว่ามันสิสายดอก ตอนนี้มันกำลังจะ 7 โมงเนาะ 7 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวสิกลับ สิขอตัวกลับแล้วครับ เว้าติดๆขัดๆแล้วล่ะ ข้อยก็ได้ ลิ้นรัวลิ้นแข็ง ครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ ขอบคุณทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอตัวเมือบ้านก่อนเด้อครับ ได้เห็ดมันๆ จังซี่ทุกรอบเลยครับ โอ้ย